ท่านผู้ฟังครับพัฒนาการของกองทัพยูเครนที่พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งซึ่งมันจะสวนทางกับศักยภาพของรัสเซียที่ลดลงอย่างมาก โดยเฉพาะงานข่าวกรองที่แม่นยำนะครับและการแทรกซึมไปทั่วประเทศของรัสเซียนี่แหละครับมันจนทำให้เหตุการณ์การโจมตีวันที่ 1 ประสบผลสำเร็จ กลายเป็นว่างานข่าวกรองที่แม่นยำของยูเครนปัจจุบันนั้น มันจะเทียบเท่าหน่วยงานมอสซาดของอิสราเอลรวมถึง MI6 ของอังกฤษ ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าอยู่เบื้องหลังของหน่วยข่าวกรองยูเครนในปัจจุบันขณะเดียวกันการพัฒนาศักยภาพของขีปนาวุธปัจจุบันนั้นยูเครนนั้นก็มีการรายงานนะครับว่ายูเครนประสบความสำเร็จในการพัฒนาโครงการขีปนาวุธของประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ของยูเครนได้ผ่านการทดสอบในสนามจริง โดยเฉพาะเหตุการณ์การไปโจมตีฐานปล่อยอิสคันเดอร์ถึง 3 ระบบที่ไบอันนี่แหละครับมันเป็นการทดสอบประสิทธิภาพจริงของขี